สวัสดีกับเช้าวันพุธนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสต้อนรับท่านลูกค้านะครับ ได้เอารถ Mini คูเปอร์นะครับเข้ามาทำการ damp ทั้งคันนะครับ damp หลังคา damp ฝากระโปรง damp ภายในทั้งหมด damp พื้นนะครับ เพื่อเพิ่มความเงียบให้กับรถ Mini คูเปอร์คันสวยคันนี้นะครับ ด้วยแผ่นแดมป์ Data System นะครับที่ให้ความเงียบนะฮะแล้วก็ช่วยเสริมความเย็นนะครับ หลังคาเมื่อฝนตกก็จะไม่มี เสียงรบกวนเลยครับ เดี๋ยวไปดูช่างโอมช่าง แบงค์นะครับ ทำการแดมนะครับ แล้วออกมายังไง เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ
และนี่นะครับคือการเตรียมงานก่อนทำการแดมนะครับ เราจะถอดหลังคาถอดพื้นนะครับ ถอดออกให้หมดนะครับ ฝาข้างประกับข้างฝาประตูนะครับ นี่นะครับ ถอดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการแดมนะครับ ดูหลังคานะครับ แปะด้วยกระดาษ รางอัดอย่างนี้นะครับ จะทำให้เสียงไม่ดังได้ยังไงนะครับ นี่ฮะเราทำการเก็บดูดฝุ่นพื้นพรมให้กับท่านลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับ ก่อนส่งมอบให้กับท่านลูกค้านี่นะฮะคือการ ปิดนะฮะ ของ ทุกอย่างนะครับที่เราทำการแดมนะครับ และนี่คือการทำงานของ ทางร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ
แล้วมินิคูเปอร์คันสวยคันนี้ที่เข้ามาทำการ damp ด้วยแผ่นแดมป์อ่า Data System นะครับ ก็เสร็จเป็นที่คือการทำงานของร้านถาวรชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราแผ่นแดมนี้ช่วยซับเสียงนะครับป้องกันความร้อนได้ถึง สองร้อย องศานะครับ ให้ทั้งความเงียบ
Wow!
ให้ทั้งความเย็น ให้ทั้งความสบาย ยามฝนตกนะครับ หรือยามแล่นผ่านสิ่งก่อสร้างต่างๆ ก็ช่วยลดเสียงได้ เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
แล้วรถ Mini คูเปอร์ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่สำหรับ การแดมแผ่นแดม Data System นะครับที่ให้ความเงียบเต็มที่ความเย็นเต็มร้อยนะครับ ต้อง Data System นะครับ ผลิตภัณฑ์วัตถุพิเศษนะครับ มีความยืดหยุ่นสูงนะครับทนความร้อนถึง สองร้อย องศาเซลเซียสนะครับกาวชนิดพิเศษ ติดทนนานไม่มีกลิ่นรบกวนในห้องโดยสารนะครับ ลดเสียงรบกวนจากภายนอก เข้าสู่ห้องโดยสารได้ดีนะครับ วัสดุมีความหนาถึง สองจุดสอง มิลลิเมตรนะครับแผ่นฟอยล์อลูมิเนียมชนิดพิเศษ ทนต่อความร้อนไม่ฉีกขาดง่ายนะครับ ไม่มีสารก่อให้เกิดมะเร็งนะครับ รับประกันคุณภาพ ยาวนานถึง สิบ ปีนะครับ
Wow!
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับมาดูใหม่ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ดีมากๆนะครับทำให้เป็นความรู้กับท่านลูกค้า แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ